อ่าครับผมตอนนี้ผมจะพาพี่น้องมือใหม่นะครับหรือว่าพ่อบ้านก็ดีนะครับ อ่าเข้าไปเช็คดูอาการของเซ็นเซอร์ทั้งหมดที่มันไม่ทำงาน มันจะออกอาการแบบไหนยังไงนะครับ <coughs> และการอาการเกิดออกมานั้นมันไม่ไม่ปกติแบบไหนยังไงอ่าที่เราควรจะไปเช็คดูตรงนั้นตรงนี้นะครับอ่าผมจะพาไปดูนะครับ ตอนนี้นะครับว่าอาการของเซ็นเซอร์นั้นมีอะไรบ้างนะครับเซ็นเซอร์ทั้งหมดไม่ทำงานมันเป็นแบบไหนนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ อาการของเซ็นเซอร์ทั้งหมดไม่ทำงาน <coughs> เดี๋ยวพี่น้องคอยดูตรงนี้นะครับ ว่ามันจะออกมาแบบไหนนะครับ หลังจากที่เรากดเปิด กดสตาร์ท ห้าสิบแปด ออกมาแล้วก็จะขึ้น ดี อี ออกมา อันนี้คือเซ็นเซอร์ทั้งหมดไม่ทำงานแล้วนะครับเนี่ยครับ อ่ามีพี่น้องหลายท่านอ่าบอกว่าอ่าผมก็ได้ต่อรีสวิตช์ตรงทั้งหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้ก็ไปต่อตรงแล้วนะครับ หรือว่าอ่าด้านหลังเนี่ยผมก็ไปต่อตรงหมดแล้วทำไมมันถึงขึ้นอาการนี้ขึ้นมาได้นะครับ <coughs> เพราะมันขึ้นได้ <coughs> สาเหตุของมันมาจากอ่าเซ็นเซอร์ด้านหน้าไม่ทำงานนั่นแหละครับ อ่าผมต่อตัวเนี้ยตรงแล้วครับจำติดกันแล้วมันยังเป็นอีกนะครับ อ่ามันยังมีด้านหน้าอีกนะอ่าเราไปต่อด้านหน้าอีก อ่า อ๋อด้านหน้าที่ผมก็ต่อแล้วเนี่ยครับเนี่ยเอาแม่เหล็กมาทาบหรือตัดต่อแล้วมันก็ยังขึ้นอยู่อาการอยู่เหมือนเดิมนะครับอ่าที่แท้ ถ้ามันเป็นอาการแบบนี้นะครับอ้าวทีเนี้ย ถ้าเป็นอาการแบบนี้ มันฟ้องว่า ทั้ง pressure ก็ไม่ทำงานได้ เซ็นเซอร์ก็ไม่ทำงาน <coughs> หลังจากมันฟ้องออกมาว่า ห้าสิบแปด pressure ไม่สามารถทำงานได้ เนื่องจากว่าแจ็คตัวนี้มันไม่เสถียร จากนั้นมามันก็จะฟ้องของอาการของเซ็นเซอร์ทั้งหมด ขึ้นตัวนี้มาไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าหรือว่าเป็นตัวหลัง มันจะขึ้นอาการแบบนี้ขึ้นมาได้นะครับ แต่ตัวนี้ก็ปิดเปิดได้อยู่นะครับ ทีนี้ เราจะต้องมาทำความสะอาดตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมครับอ่าในศูนย์รวมของแจ็คเซนเซอร์ทั้งหมดอยู่ตรงนี้นะครับอ่าเห็นไหมครับนี่ครับ อ่าเนี่ยครับ อ่าแจ็คเซนเซอร์ทั้งหมดที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้นี่ครับอ่าคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับมันเป็นขี้เกลือหรือว่าสายมันขาด หรือว่า สัญญาณไม่ผ่านมาจากตรงไหนส่วนมากมันจะมาจากตรงแจ็คนี่นะครับอ่าทีนี้เราปิดก่อนนะครับเข้าใจแล้วนะครับว่า อ่าปิดก่อนนะครับ ถ้าอาการแบบนี้นะครับดูนะครับ ห้าสิบแปดโผล่มาก่อนนะครับ สตาร์ทนะครับ ห้าสิบแปดโผล่มาตามด้วย ดี อี นี่บอกว่า เซ็นเซอร์ทั้งหมดไม่ทำงานนะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาเช็คต้นขั้วของมันเลยนะครับอ่าต้นขั้วของมันนะครับ อ่าต้นขั้วของมันก็คือแจ็คตัวนี้นะครับอ้าวนี่นะครับ อ่าแจ็คตัวนี้ก็สามารถทำให้สัญญาณไม่ผ่านนะครับ ตัวนี้ครับสัญญาณไม่ผ่าน อ่าเมื่อสัญญาณไม่ผ่านจากแจ็คตัวนี้ไปได้นะครับเราก็ต้องมาทำความสะอาด อ่าตรงแจ็คตัวนี้นะครับแล้วก็อ่า อ่าด้านในนี้ด้วยนะครับเนี่ยครับอ่าเพราะว่ามันจะเป็นขี้เกลือสะสมนะครับมาถูกความชื้นมันไม่สามารถที่จะส่งสัญญาณไปได้นะครับอ่าทำให้ อ่าออกอาการนี้ขึ้นมาได้เลยนะครับอ่าอ่าสมมุติว่าตอนนี้เราออกแล้วนะครับเอาออกแล้วนะครับ เราออกแล้วนะครับ หลังจากที่เราเอาออกแล้วเท่ากับว่าสัญญาณไม่ส่งไปหาเซ็นเซอร์ทั้งหมดมันก็จะออกอาการนี้นะครับ ห้าสิบแปด ดี อี นี่นะครับ เป็นอาการแบบนี้เลยนะครับอ่าโอเคนะครับ ปิดได้ด้วยนะครับอ่านี่ครับปิด ปิดก็ได้ด้วยนะครับ อ่าทีนี้เราจะมาดูว่า ถ้าเราทำความสะอาดแล้วนะครับอ่าเราทำความสะอาดแจ็คตัวนี้แล้วนะครับ ถ้าเรามาทำความสะอาดแจ็คตัวนี้ให้ดีแล้วนะครับอ่าเช็คดูสายไฟอ่าจากตรงนี้ไปไปหาเซ็นเซอร์ทั้งหมดนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับหรือว่าเซ็นเซอร์ขาแตะด้านหลังนู่นนะครับอ่าขาแตะที่อยู่ด้านหลังนู่นนะครับแล้วก็สายของสายของ pressure นะครับไม่ขาดเมื่อเราทำความสะอาดตัวนี้มันก็จะโอเคนะครับทีนี้เราจะเอาเสียบเข้าไปใหม่นะครับ อ่ามันเขย่าได้เลยนะครับนะครับ เซ็นเซอร์ทั้งหมด จะพร้อมทำงานหรือเปล่ายังไงนะครับมันต้องรอประมวลผลเสร็จ <coughs> ถ้าตั้งเวลาแบบนี้มันโอเคแล้วครับทีนี้วาล์วน้ำทำงานแล้วนะครับวาล์วน้ำทำงานแล้วแสดงว่าแจ็คตัวนี้ก็สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นอ่าหลังจากที่เราไปต่อตรงสวิตช์แล้วนะครับมันยังเป็นอาการอีกต้องมาไล่ดูสายและแจ็คตัวนี้ด้วยนะครับทีนี้ถ้าถอดตัวนี้ออกปุ๊บอาการเดิมเกิดขึ้นเลยนะครับ อ้าวนี่นะครับ อ่าตัวนี้มาจากตัวนี้นะครับแจ็ค เป็นศูนย์รวมของแจ็คเสียบ อ่าเซ็นเซอร์ทั้งหมดนะครับ อ่าทีนี้ <coughs> อาการของอ่ากดสตาร์ทไม่ติดนะครับกดสตาร์ทไฟไม่เข้านะครับกดแล้วไฟก็ไม่เข้าถ้าตัวนี้เสียนะครับอ่าถ้าตัวนี้เสียสัญญาณไม่ส่งมาตรงนี้นะครับไอ้ตัวนี้ก็ ไม่ทำงานเลยนะครับอ่าทีนี้นะครับ <coughs> อ่า <coughs> ทีนี้เราก็ต้องมาเช็คดูตัวนี้นะครับอ่าตอนนี้มันกดได้อยู่นะครับ โอเคนะครับ อ่าทีนี้ ถ้าตัวนี้เสียนะครับอ่าหม้อแปลงมันเสียบอร์ดเล็กเนี่ยเสียนะครับอ่าไฟมันจะวิ่งมาจากตรงนี้นะครับเนี่ยครับ อ่าลัดมานี่มานี่นะครับมานี่มาเข้านี่ มาเข้านี่ ทีนี้เราจะต้องไล่มาจากตรงนี้นะครับทีนี้ ไอ้ตัวนี้เป็นตัวส่งสัญญาณออกมาจากตรงนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าไอ้ตัวนี้เสียนะครับอ่าทีนี้เราจะถอดแจ็คตัวนี้ออก นะครับ เราถอดแจ็คตัวนี้ออกเท่ากับว่าสัญญาณไม่ผ่านมาจากตรงนี้เข้ามาหาตัวนี้ได้กดไม่ติดแล้ว นิ่งสนิท เนี่ยครับนิ่งสนิท ถ้าเป็นอาการแบบนี้เราก็ต้องมาไล่ดูนะครับไล่ดูตรงนี้นะครับอ่าจากต้นขั้วนี่นะครับว่าไฟออกมานี่หรือเปล่า มันออกมาอยู่นี่มาหาตรงนี้อ่าตรงนี้ก็มาอยู่ <coughs> แล้วก็มาวัดอยู่ตรงนี้มาตรงนี้นะครับ อ่าตัวนี้ไม่ออกหรือว่ามันออกไม่ครบนะครับแสดงว่าบอร์ดตัวนี้เสียต้องไปทำการเช็คซ่อมมันให้ดีนะครับอ่าทีนี้ ถ้าไฟไม่มานะครับอ่าดูอีกทีก็ได้นะครับอันนี้ไฟไม่มาแล้วนะครับกดไม่ติดนะครับซัมซุงรุ่นนี้นะครับอ่าเสียบเข้าไปใหม่ อ่าทีนี้เรากดดูนะครับ สตาร์ทได้เลยเห็นไหมครับ อ่าเขย่าผ้าได้เลย อ่าอันนี้เราต้องมาเช็คจุดนี้นะครับเนี่ยครับจุดมานี่ <coughs> ทีนี้ถ้าถอดอันนี้ออกระดับเลยนะครับเนี่ยครับดับไปเลย เนี่ยนะครับถอดแจ็คตัวนี้ออกเท่ากับตัวนี้ไม่ส่งสัญญาณมาแล้วอ่าไม่ครบดับเลยทันที เห็นไหมครับดับเลยทีนี้เราจะมากดทั้งวันมันก็ไม่ออก <laughs> เนี่ยครับไปไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าอาการกดไม่ติดนะครับให้มาเช็คดูตรงนี้ก่อนนะครับ เช็คดูตรงนี้ครับออกมาแล้วออกมาดีหรือเปล่าอ่าออกมานี่ได้ไหมถ้าออกมานี่ไม่ได้ต้องเอาตัวนี้ไปซ่อมนะครับหรือว่าถ้ามีเปลี่ยนก็เปลี่ยนเลยนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับชัดเจนนะครับอ่าให้พี่น้องเข้าไปตรวจสอบดูนะครับระหว่างแจ็คเสียบของมันนะครับว่าเราจะอ่าอาการแบบนี้มันมาจากตัวไหนนะครับอ้าวทีนี้ อ่ากดได้เลยนะครับอ่านี่ปิดก็ได้แล้ว เห็นไหมครับ อ่าสตาร์ทได้ อ่านี่แหละครับอาการกดไม่ติดนะครับพี่น้อง อ่า กดไม่ติดมันจะมาจากบอร์ดเล็กนะครับให้เช็คดูตามนี้เลยครับไล่จากตรงนี้มามาหาตรงนี้ ว่ามันออกมานี่หรือเปล่าถ้ามันออกมาไม่ได้แสดงว่าไอ้ตัวนี้เสียนะครับอ่าเพราะฉะนั้น <coughs> ไอ้ตัวนี้ไม่ค่อยเสียเท่าไหร่นะครับ อ่าบอร์ดควบคุมการทำงานตัวนี้นะครับบอร์ดสั่งงานตัวนี้ไม่เสียส่วนมากมันจะเสียตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ากดไม่ติดอ่า ให้ไปเช็คดูตัวนี้นะครับไล่ตรงนี้มาก่อนนะครับอาการกดไม่ติดไล่ไฟมามาตรงนี้ปุ๊บออกมาจากตัวนี้หรือเปล่ามันออกมาแจ็คตัวนี้หรือเปล่าเห็นไหมครับ อย่างที่อ่าผมจะทำให้ดูนะครับอ่าทีนี้มาดูอีกทีก็ได้นะครับอ้าวกดติด ทำงานได้นะครับ ประมวลผลได้ถ้าตัวนี้เสียกดไม่ติดนะครับ ดับไปเลยนะครับ อ้าวนี่ครับดับไปแล้วนะครับดับไปเลยนะครับเห็นชัดเจนเลยนะครับอ่าสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับอ่าทีนี้ <coughs> เราจะมาดูอาการของเซ็นเซอร์รวมนี่นะครับอ่าเซ็นเซอร์รวม อ่าทีนี้ เรามาดูศูนย์รวมของเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับอ่าเซ็นเซอร์รวมอ่ากดได้ไหมครับ อ่านี่กดตามปกตินะครับ อ่าประมวลผลได้ตั้งเวลาห้าสิบสามขึ้นมานะครับ อ่าปล่อยน้ำเข้าถังได้นะครับปล่อยน้ำเข้าถังได้ ถ้าเซ็นเซอร์ตัวนี้ไม่จ่ายไฟออกมาปุ๊บนะครับ ทุกอย่างจบเกม ไม่ทำงานเลยมันจะบอกออกอาการห้าสิบแปดบอกว่าเซ็นเซอร์ pressure ทำงานไม่ได้นะครับและตามมาด้วย ดี อี นะครับอ่าเอาออกเลยนะครับ อ่านี่อันนี้ศูนย์รวมของเซ็นเซอร์นะครับอ่าพี่น้องคอยดูนะครับ ห้าสิบแปดออกมาแล้วครับตามด้วย ดี อี นะครับอ่าเพราะฉะนั้นให้พี่น้องมือใหม่เข้าไปสังเกตดูให้ดีนะครับว่าเครื่องซักผ้าซัมซุงรุ่นนี้นะครับอ่ากดไม่ติดหรือว่าสัญญาณเซ็นเซอร์มันไม่เสถียรหรือว่ามันทำงานไม่ครบนะครับเราต้องไปเช็คดูต้นขั้วของมันมาก่อนเลยนะครับง่ายมากนิดเดียวเองนะครับอ่าขอบคุณมากมายนะครับพี่น้องที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับอ่าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ